พทย์ค่ะ วันนี้นายแพทย์เยอะแยะนี่รอคิวมาแล้วค่ะเนี่ยพี่หมอสรรเสริญ <laughs> ค่ะคุณเล็กเชิญค่ะ สมาคมแพทย์ค่ะพี่หมอพิทักษ์กับพี่ตุ้ยคู่ทุกคู่ยากพี่หมอสมศรีค่ะแล้วก็ พี่หมอประเสริฐพี่หมอ พี่หมอชินค่ะ พี่หมอชินแล้วพี่หมอเอ่อชายอะฮะกับพี่ชวีวันอ้าวกลับแล้ว ค่ะ พี่หมอชินค่ะเชิญค่ะ แล้วมีใคร พี่หมอชินค่ะเชิญพี่หมอชินนั่นแหละเป็นคนพูดพี่หมอชินนั่นแหละเป็นคนพูด ไม่เคยใช้คนช่องพูด พี่หมอพิทักษ์ต้องเป็นคนพูด นี่หมอพิทักษ์
พิธีกร
ในนามของสมาคมแพทย์นะครับ ผม ขอแสดงความยินดีกับ เอกอัครราชทูตประจำปักกิ่งกับเอกอัครราชทูตประจำประจำกรุงอัมมัน <laughs> ก็ ขอต้อนรับมาที่ ในงานนี้แล้วก็ขออวยพรให้ได้รับความสุขความเจริญไปเรื่อยๆครับทั้ง ทั้งสองท่านนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่หมอพิทักษ์พี่หมอสมศรีอย่าเพิ่งไปค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ หลายหน้าค่ะพี่หมอ <laughs> แต่ยังหน้าเดิมค่ะนะคะก็ขอแนะนำพี่หมอสมศรีนะคะ นามสกุลอะไรนะพี่ยาว รัตนประสาทพรนะคะพี่หมอได้ทำสมาคมใหม่ขึ้นมานะคะเป็นน้องใหม่ถอดด้ามนะคะเพิ่งจัดงานไปนะคะเมื่อเมื่อสัก เดือนที่แล้วค่ะชื่อสมาคมไทยอเมริกันนะคะ Society ค่ะไทยอเมริกัน Society ค่ะนะคะค่ะอ่า
ก็เป็นสมาคมน้องใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่แปดเมื่อวันที่ยี่สิบ สิงหาคมปีนี้นะคะก็ไปตามฟุตบาทของท่านพิริยะเข็มพลซึ่งเราเคยปรารภกันว่าจะอยากจะตั้งไทยสมาคม Society ขึ้นมาตั้งแต่ท่านเป็น กงสุลใหญ่ที่นี่นะคะแต่ว่าเราก็คิดคิดอยู่แล้วก็ทำไม่ได้สำเร็จปีนี้ก็เลยคิดว่าเป็นฤกษ์ดีที่เราจะมาร่วมกันตั้งสมาคมไทยอเมริกัน Society ขึ้นมานะคะก็จะได้ไม่มีการแบ่ง พรรคพวกว่ามาจาก จังหวัดไหนภาคไหนนะคะ ทุกคนจอยได้ทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะพยายามจะ recruit member แล้วก็ผู้ร่วมงานค่ะ ผู้คนสามารถจะสมัครได้เลยนะคะ ยื่นใบแอปพลิเคชันมาได้ค่ะ เราจะพิจารณาและขอให้ ความร่วมมือขอให้สมาคมนี้เจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็มีจุดประสงค์ที่จะ aim ไปทาง domestic แล้วก็ international ด้วยค่ะ คิดว่าเราจะติดต่อกับรัฐบาลไทย แล้วก็จะมีผลงานให้มากขึ้นกว่าที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะ ก็ ทางสมาคมก็ขอ ยินดีต้อนรับท่านแล้วก็ขอให้ good luck with your future endeavor ค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ
คือน้องอัมนะคะซึ่งน้องอมราเนี่ยซึ่งเขาเป็นนายกสมาคม เพนซิลเวเนียนะคะและแกก็อยากมามากเลยแต่ว่าแกไม่มีใครช่วยขับรถมาแกก็เลยส่งตัวแทนมาสองคนนะคะชื่อน้อง ยาไปกี้นี่ยาร้องเพลงอยู่ไม่รู้ยาไปไหนแล้วแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งคนนี้นะคะนะคะก็ส่งตัวแทนมาถึงแม้ว่าสมาคม เพนซิลเวเนียนะคะไม่ได้มาก็ส่งตัวแทนมาแสดงความยินดีต่อท่านทั้งสองเรานะโอกาสนี้ด้วยอ้าวอยากมาถ่ายรูปใช่ไหมคะเชิญค่ะ เอ๊ะแล้วยาไปไหนอะยาเห็นร้องเพลงอยู่แล้วเธอไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม ก็มานี่สิ มาเร็วมาเป็นตัวแทนของพี่อ่ำเขาไง เร็วสิเดินชะมดชะม้ออยู่นี่ละมาไป ได้เนี่ยตัวแทนนะคะตัวแทนค่ะ อ่ะ และและอำเขาบอกให้มาพูดอะไรหรือเปล่า
ไม่พูดได้ไหมคะ พี่พูดพอแล้วอะพี่ ก็
นี่ไงผมอยากให้มายืนตรงกลาง
เขาถ่ายรูปแล้วกัน พี่ถือไมค์ตรงนี้พอดีเลย อ้าว ก็ดีใจค่ะ แล้วก็
รู้สึกไปได้ดีนะพูดได้เลยเนี่ย เป็นธรรมชาติมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเป็นธรรมชาติจริง
ก็โดนเขาจับส่งมาค่ะ
ๆดีครับ
เนาะ
เอ่อพูดหน่อย
แล้วก็มีก็มีความสุขค่ะ ที่ได้ร้องเพลงสองเพลง เอ้ยสามเพลง
เออ
แค่นั้น happy
นอนหลับแล้วคืนนี้
นอนหลับละสบายแล้วค่ะ หน้าบานเลย ก็
จำบ้านเลขที่ได้ป่ะ
จำได้ค่ะ five seventeen Brook Avenue Rivervale New Jersey zero zero หมดแล้วค่ะ
โอเค
อ๋อก็